สวัสดีครับ เร็วเร็วเร็วไปตามไปตามมาไปตามมา จะได้พูดทีเดียว สวัสดีครับ ขออภัยสำหรับเอ่อ หน้าตอนนี้ด้วยนะครับ <coughs> มีเซอร์ไพรส์อะไรปะเนี่ย ไม่ได้เซอร์ไพรส์หรอกทุกคน <coughs> มาร์กหน้าครับ มาร์กหน้าอยู่ครับทุกคน มาร์กหน้าอยู่ อืม จะขออนุญาตอะไรซีเรียสไหม แล้วแต่คนมองแฮะ อืม ทรงผมใหม่หรือเปล่า อ๋อใช่ครับคิดเพิ่งไปตัดผมมา แต่ว่าไม่ได้ตัดออกเยอะ ตัดแค่นิดเดียวด้วยเดี๋ยวสั้นเกินแล้วเดี๋ยวก็โดนแซวอีก ใช่ใช่ ตอนนี้พี่อยู่ไหน อยู่บ้านสิ อือฮึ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  แอบมาฟังเลยครับ จะเปิดคาเฟ่เมื่อไหร่ คิดว่าจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ เพราะว่า มันลึกกว่าที่คิดเยอะมากเลยอะคือเราเป็นคนที่ชอบชงกินไง แต่ว่าถ้าจะเปิดคาเฟ่จริงๆอาจจะต้องศึกษาวิธีการทำคาเฟ่ด้วย ใช่ ตอนนี้หน้าขาวมากใช่ครับ นี่ ขาวสุดๆ ขาวกว่าคอเยอะเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวถอดออกก่อน <coughs> มาแล้ว อืม <coughs> คืออย่างนี้ครับทุกคนจะมาขออนุญาตว่าคือตลอดแบบว่าสิบปีที่ทำงานมาใช่ไหม คือแฟนๆนะซื้อเสื้อผ้าให้เยอะมากๆตอนนี้ถ้านับได้ก็ ที่เก็บเอาไว้อยู่อะครับคือไม่เคยทิ้งเลยนะ อาจจะมีแบบว่าเอาไปให้เพื่อนๆบ้างสำหรับตัวไหนที่มันซ้ำกันอะไรเงี้ยครับหรือตัวไหนที่มันเก่ามากๆแล้วอะไรเงี้ยครับคือถ้าใครต้องการคิดก็จะแบบว่าให้เขาเอาไปแต่ว่าตอนนี้คือมันเยอะมากๆจนตอนนี้ที่บ้านป๊าก็คือไม่มีที่เดินเลย ก็เลยแค่จะมาขออนุญาตทุกคนว่าอาจจะขออนุญาตเอาเสื้อผ้าที่แบบไม่ได้ใช้แล้วหรือว่ามันนานมากๆแล้วเอาไปบริจาคนะครับ ใช่ ไม่ได้ขายหรอกคงเอาไปบริจาคครับใช่ครับ ป๊าป๊าเขาก็แบบว่าไปติดต่อมาแล้วว่าแบบจะไปบริจาคที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะมาขออนุญาตทุกคนเพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้าที่ทุกๆคนน่ะ ซื้อมาให้เราใช้อะไรเงี้ยครับใช่เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆคนด้วยนะครับ ขอให้เสื้อผ้าที่ทุกๆคนซื้อมาให้แบบ ได้ไปอยู่ในมือคนที่เขาแบบได้ใช้จริงๆแล้วก็ ให้แบบว่า มีผลดีๆตอบกลับไปหาทุกๆคนนะครับ ถือว่าทำบุญร่วมกันนะทุกคนใช่ ซึ่งคิดก็ไม่รู้ว่าแฟนๆต่างประเทศเขาจะรู้เรื่องนี้ไหม ฝากใครก็ได้แบบช่วย translate ไปบอกเขาด้วยนะ เพราะว่ามันก็คงเป็นเสื้อผ้าของพวกเขาด้วยอะไรเงี้ยครับ ใช่เลย อือหือ ชักหน้าจะได้มาเจอกังอีก <laughs> สาธุครับ สาธุ สาธุ ใช่ แต่อย่าเพิ่งชาติหน้าเลยนะฮะ เอาชาตินี้ก่อน ชาตินี้อยู่ด้วยกันนานๆก่อนนะครับ ใช่ อย่าเพิ่งรีบทิ้งกันไปไหน อือหือ แต่แค่แค่รู้สึกว่าถ้าเกิดทำโดยที่ไม่ได้บอก อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่ามาบอกทุกคนไว้ก่อนด้วยดีกว่าครับ ว่าเดี๋ยว เอ่อ จะเอาเสื้อผ้าที่อยู่ที่บ้านทั้งหมดที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยครับ ไปบริจาคให้กับน้องๆที่เขาแบบต้องการดีกว่า ใช่เลย สาธุครับ สาธุ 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 เห็นงานใน แคน ไลแคน แอล เอ แคน อ๋อ ของคริสสิงไม่ ไม่น่าจะ cancel นะครับ เพราะว่าไปดูมาแล้ว ไป ไปดูอะ ไปทำวีซ่า ทำเอกสารอะไรมาเรียบร้อยแล้วครับ ใช่เลย อืม ก็จะแวะมาบอกอะไรประมาณนี้แหละครับทุกคน มีอะไรอยากคุยกับคิดไหมก่อนไป เพราะว่าเดี๋ยวประมาณบ่ายสองนิดๆอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวจะต้องไปขนเสื้อผ้าไปไว้บ้านปาแหละ ใช่ใช่ เห็นมีคนแท็กมาเยอะมาก เกี่ยวกับพี่สิงห์ไลฟ์เมื่อวาน มัน มันยังไงเหรอฮะ มันมีอะไรอยากจะ อยากจะถาม อยากจะไถ่กันไหม มีอะไรอยากรู้ไหมฮะ เหล่าไก่กินข้าวเปลือกทั้งหลาย ตุลาบินไปไหน spoil หน่อย เออ ทุกคนตุลาเดี๋ยวต้องมาแบบมาปรึกษากันนะ เพราะว่ามันคิวเสาร์อาทิตย์มันยากมากเลยครับ คิวเสาร์อาทิตย์มันยากยากจริงๆ เออ ไม่รู้ว่าจะจัดงานวันเกิดวันไหนดีอ่ะ เพราะว่าวันที่สิบแปดเราก็ไปดู LYKN ไง ใช่ไหม อืม พี่ต้องทำใจสองพันยี่สิบหกไหม นี่ ตอบแบบพี่ชายดีกว่า <coughs> ก็ผมเป็นคน thinking worst case ไว้ก่อนอยู่แล้วครับ อยู่กับความเป็นจริง เราจะได้ไม่ผิดหวัง ไม่คาดหวังไปก่อน เพราะฉะนั้นก็เรา thinking of worst case ครับ ใช่ ได้ปะ <laughs> เหมือน เหมือนพี่สิงห์ปะ <laughs> เย้เออ เอาที่คิดสบายใจค่ะ ไม่ได้ เป๊ะ <laughs> โอ้ย ใครเขาจะใจร้ายกับภรรยาขนาดนั้น เอาดีทุกคน ภรรยาออกจะน่ารัก น่าเอ็นดูขนาดนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปเจอทวิตอีกว่า ภรรยาก็ไม่ได้จะคาดหวังหรือจะขออะไรมากนะ ทุกวันนี้เราก็เคยชินกับความผิดหวังมาตั้งนานแล้ว <laughs> โอ้โห อยากลูบหัว อยากลูบหัว อยากหยิกแก้ม <laughs> อืม <laughs> หรอแล้วเราคาดหวังอะไรกันบ้างไหนลองพิมพ์ไหนลองพิมพ์สิไหนลองพิมพ์หน่อยคุณคาดหวังอะไรกันบ้างเหรอครับ เร็วเรามีเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีรีบคุยรีบคุย พี่มาโอหนูเลย สิบเรื่องโทษนะ คือขนาดตัวท็อปของค่ายเขายังมีกันแค่เรื่องเดียวหรือไม่ก็สองเรื่องแต่เป็นเรื่องไปรวมๆกับคนอื่นเขาอะไรเงี้ย คริสสิงห์จะเอาสิบเรื่อง ต้องลาออกกันมาสร้างค่ายเองนะครับทุกคน ขอปีละเรื่องได้ไหมอันนี้สาระ มันก็ดูไม่ได้ยากขนาดนั้นนะปีละเรื่องอะใช่ป่ะ สิบปีสิบเรื่องก็ปีละเรื่องไง คริสสิงโตดราม่าจบหวานอุ่นครับ เออส่วนใหญ่มีแต่คนพิมพ์ว่าอยากได้ดราม่าดราม่าเนอะ บ้านเรามันก็แปลกเนอะสงสัยมันคงตามอายุอานามแล้วอะเนอะ ดู feel good กันมาจนเบื่อแล้วเหรออยากเจอดราม่าละ หรือว่าเราเราเลี้ยงกันมาแบบนี้อะเนาะเราเติบโตกันมาแบบดราม่าดราม่าเนาะดราม่าจบหวานขอฆาตกรรม แกเล่นซีนอารมณ์ดีไง อืม <coughs> แต่ เห็นคนก็พิมพ์พีเรียดมาเยอะนะแต่จริงๆคิดยังไม่ค่อยอยากเล่นพีเรียดเท่าไหร่เลยอะ เพราะว่า มันมันดู อาจจะยัง ด้วยวัยเหรอไม่รู้อะคิดยังรู้สึกไม่ค่อยอินกับพีเรียดเท่าไหร่ครับ อืม แต่คิดอินกับดราม่ามากนะรู้สึกว่าคิดชอบเล่นซีนอารมณ์เศร้าๆอะซีนแบบ negative moment อะชอบชอบอะ ขอซีรีส์ผีหลอนๆอืม เออสำเนียงคิดอะไม่น่าจะไปพีเรียดได้แฮะคือถ้าจะพีเรียดอะคิดว่ามันต้องเวิร์กช็อปแบบหลายเดือนน่ะ เพื่อให้แบบเราเข้าใจบรรยากาศของคนยุคเก่าๆจริงๆอะไม่งั้นมันเล่นออกมามันก็มันมันก็จะไม่ค่อย มันก็จะไม่ค่อยถึงนะทุกคนคิดว่านะในมุมของตัวเองนะครับ งั้นไปขอดราม่าพี่ถาเร็วคริส อืมอืม แล้วถ้าดราม่ามองว่าอยากให้ใครกำกับ ถ้าเป็นแนวดราม่าคิดว่าเหมาะกับใคร เผื่อจะได้ไปลองขอดู comedy เรา comedy กันตลอดอยู่แล้วชีวิตจริงเราก็ comedy ขอพี่วาได้ปะอโลนนิวพี่ฝนหูยพี่ฝนก็ตัวท็อปเกินคิดว่าน่าจะยุ่งเกินนะครับ เคยอ่านดวงใจปราดไหม ข้ามภพ ไม่เคยครับ พี่วา พี่ถาหึฮะพี่ถากำกับหึฮะเอออาจจะยังนะ พี่โอปัฏฐา ทำโซตัสภาคสองได้ไหมคะมันมีภาคสองไปแล้วค่ะ อยากอโลนิวดราม่าก็ดีนะอ๋อพี่อโลนิวใช่ไหม เออพี่อโลนิวได้ข่าวว่าช่วงนี้เขาทำซีรีส์ดีอยู่นะ ใช่ แต่จริงๆคิดก็มีในใจของคิดที่คิดชอบมากๆไว้แล้วคนหนึ่ง ใช่ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะทุกคนเพราะว่า ผมอยู่บนพื้นฐานแห่งความจริงครับ ผม thinking of worst case ไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะ ให้ทุกๆคนเนี่ย คิดมาก คิดไปก่อนนะครับไม่อยากจะให้ความหวังครับ <laughs> เออตลกดีว่ะ ให้พี่สิงห์พูดคนเดียวพอ <laughs> ผมดูแกไลฟ์ผมเพลินเพลินเอาจริง <laughs> หล่อ หล่อจริงๆใจผมมันก็แค่นี้นะบอบบางมาก <laughs> เมื่อผมเห็นมันขึ้นฟีดไงเพราะว่า แฟนๆเหมือนแบบว่าแคป บางช่วงบางตอนไปลงในทวิตใช่ไหมล่ะมันก็มาขึ้นฟีดผมไง ผมก็เข้ากดดูใช่ อือหืออือหือ ซิงเกิลใหม่จะออกเมื่อไหร่น่าจะเดือนกันยานี้แหละครับทุกคน แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเราอาจจะต้องงด รื่นเริงอะไรหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้เรื่องนี้เลยนะ ใช่เพราะฉะนั้นก็รอติดตามไปเรื่อยๆครับแต่ว่าเรายังทำงานหลังบ้านกันอยู่เรื่อยๆครับ ใช่ครับ เห็นช็อตช็อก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 อ่านไม่ทัน ดูโซตัสตั้งแต่ป ห้า ตอนนี้ปีสองแล้วขอบคุณนะครับ อีกนิดนึงก็ใส่ชุดคุยแล้วดิเอาชุดคุยมาเจอกันหน่อยมา เออถือกล้องทั้งงานเขาหากัน อยากได้ฟูลอัลบั้ม ค่อยๆนะทุกคน ค่อยๆไปค่อยๆไป สปอยพีเบก้าหน่อย อืม มันก็จะม่วนจอยเหมือนเดิมนะทุกคนครับใครไปสิงคโปร์กันบ้างเนี่ยใครไปด้วยกันบ้าง เฮ้ยเหมือนป้ามาตามแล้ว ป้ามาเร็วเหมือนกันนะ อยากเห็นแก๊งพีเบก้าเล่นซิทคอมด้วยกันเออก็อยากเล่นเหมือนกันนะ ได้แก้วยังครับ อ๋อได้แล้วครับขอบคุณครับ ตอนแรกคาดหวังจะได้เจอพี่คริสในงานแฟนคอน จอร์จกวินใช่ เสียดายอ่ะต้องบินไง เพราะว่าจริงๆก็แบบ ก็ติดตามอยู่เรื่อยๆครับใช่ ปกติก็จะไปอะเนาะ เหรอ ปีหน้าสิ่งคิดเท่านั้นเลย ปีหน้าสิ่งคิดเท่านั้นเลย ก็ผม thinking of worst case ไว้ก่อนครับ ใช่ครับ ก็ไม่อยากจะให้คาดหวังกันไปก่อนครับ <laughs> พอแล้วพ่อ <laughs> โอเค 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 พอแล้ว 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 สิ่งคิดที่จริงใจ ได้สิ ได้สิ ขอกำลังใจทำ thesis หน่อย โอ้ เรายังมีแฟนคลับที่ยังทำ thesis อยู่ด้วยเหรอฮะ thesis ปริญญาเอกปะครับ ทุกคน สู้ๆนะครับ ขอให้ผ่านไปได้ครับ ขอให้ get A get A นะครับ สปอยเพลงใหม่หน่อยสิ มันจะโตขึ้นนะครับ ทุกคน ในหลาย ๆ เพลงเลยคิดว่าโดยรวมมันก็ มันก็จะเริ่มโตขึ้นแล้ว มันมันอาจจะไม่ได้มาใน way เหมือนแบบนอนไม่พอคืนนี้ออกไหม ประตูอากาศอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบไม่ใช่ way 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 นั่นแหละ ใช่ มันก็จะมีความโตขึ้นตามอายุของเราด้วยครับ เห็นช็อตฟินน้องโฟร์ยัง ยังเลยอะแท็กมาให้ดูหน่อยสิ มีพี่พระเอกเป็นพี่คนนั้นไหมคะ อืม อาจจะยัง บอกไว้ก่อนเลยจะได้ไม่คาดหวัง อืม อัลบั้มปล่อยเดือนไหนคะโหถ้าเป็นอัลบั้มเลยน่าจะต้องใช้เวลาครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้ปล่อยแบบรวดเดียวไง ค่อยๆเก็บไปก่อน โตแบบณนนท์ไหม อืม ค่อยๆไปเนาะ <laughs> ค่อยๆไป ค่อยๆไป บินพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ถึงสนามบิน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า มีคอนเดี่ยวอีกไหมอยากไปก็ต้องรอดูอะไรหลาย ๆ อย่างก่อนนะครับทุกคนณนนท์โตไปเหรอ มันโตเร็วมากนะตอนเนี้ย เหมือนมันกินยาเร่งโตตอนเนี้ย ใช่ อ้าวกดถูกใจไลฟ์ตัวเองเฉย อืม สีผมชัดมาก พอมันโดนไฟส้มปุ๊บมันก็จะออกเยอะอะครับทุกคน ใช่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  วันนี้มีซ้อมคอนหรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวไปงานแต่งของน้องอ้าย ใช่ น้องอ้ายเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ววันนี้ ใช่ครับ อุ๊ยป้ามาแล้ว <coughs> งั้นเดี๋ยวคิดไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้มาหาใหม่ พูดคุยกันเล็กๆน้อยๆ เจอกันนะครับ ยังไงฝากบอกแฟนๆอินเตอร์ด้วยนะครับ ว่าคิดกำลังจะเอาพวกเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ไปบริจาคแล้ว ใช่ มาขออนุญาตก่อน ไว้เจอกันใหม่ ไว้คุยกันนะครับทุกคน ตั้งใจทำงาน สู้ๆนะครับ บ๊ายบาย